หัวข้อต่อไปเราจะเรียกมันว่า inverse การคูณเมทริกซ์อ่ะมาดูกันว่า inverse การคูณเมทริกซ์เป็นยังไงแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจครับมาดูค่อยๆดูกันครับทฤษฎีบทเขาบอกว่าสำหรับเมทริกซ์จัตุรัสอ่ะอย่างแรกต้องรู้ว่ามันคือเมทริกซ์จัตุรัสถูกปะ เมื่อเป็นเมทริกซ์จัตุรัสเราถึงจะหา det ได้โอเคเนาะ จะสามารถหา inverse การคูณได้ถ้าไม่ใช่เมทริกซ์จัตุรัสก็คือหา inverse ไม่ได้โอเคจะหา inverse การคูณได้ก็ต่อเมื่อนี่ครับ det A ไม่เท่ากับศูนย์และเรียก det A ว่า non singular matrix บอกไปแล้วว่าเป็นไงครับ ไม่เป็นเอกฐานนั่นเองโอเคไม่เป็นเอกฐานก็คือ det ไม่เท่ากับศูนย์แล้วก็มันก็เรียกว่า non sing นั่นเองจำได้เนาะจำได้เนาะจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูเลย การหา inverse ปกติทำได้สามวิธีครับสูตรเฉพาะมิติก็คือหนึ่งคูณหนึ่งกับสองคูณสองโอเคถ้าเป็นสามคูณสามขึ้นไปเราจะไปใช้พวก adjoint matrix กับ row operation อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้อีกทีเอาข้อหนึ่งก่อนง่ายๆสูตรเฉพาะมิติมามาลุยกันวิธีที่หนึ่งครับ อย่าลืมนะ det ต้องไม่เป็นศูนย์อ่ะมาค่อยๆทำไปอ่ะมาหา a inverse a inverse ก็ง่ายนิดเดียวครับจากห้าก็สลับเป็นหนึ่งส่วนห้า จบแค่นี้เอง เอออ่ะมา ตรงนี้เป็นไง det เป็นศูนย์ป่ะอ่ะเราลองเราลองดูก่อนก็ได้อย่าเพิ่งไปจำก็ได้เนาะเอาความเข้าใจก่อนถ้าพี่เบิร์ดบอกว่าถ้าเราสลับเป็นแบบนี้เป็นไงหนึ่งศูนย์ศูนย์ปุ๊บเป็นไงหาค่าไม่ได้สิครับพี่น้องก็หาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นไงหา b inverse ได้ไหม b inverse หาไม่ได้นั่นเอง จริงๆอ่ะมันจบไปตั้งแต่ตรงนี้แล้วเพราะว่าตรงนี้ det เป็นศูนย์เมื่อ det เป็นศูนย์ปุ๊บเราก็รู้ทันทีว่า b inverse หาค่าไม่ได้หรือว่าไม่มี b inverse นั่นเอง โอเคเนาะไม่มี b inverse ไม่มี b inverse โอเคเนาะสบายสบายต่อไปต่อไปต่อไปสูตรครับสูตร อ่าสองคูณสองบ้าง mark เลยจดเลยจดเลยแฮการดอกจันไว้เลยใช้บ่อยมาก โอเค สลับที่พี่น้องน้องบอกว่าเฮ้ยคุณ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 เหมือนเคยเรียนในเรื่องฟังก์ชันเลยโอเคป่ะสลับที่พี่น้อง อ่า ตุ้ยท้องน้องพี่ ตุ้ย ตุ้ยเลขเจ็ดเนาะตุ้ยท้อง น้องพี่โอเคเป็นไงสลับที่พี่น้องตุ้ยท้องน้องพี่เดี๋ยวใครอย่าไปอ่านเป็นตุ๋ยนะไม่ได้นะตุ้ยท้องน้องพี่โอเคครับมาดูกัน inverse หายังไง ตัวนี้เป็น A ก็คือ matrix A B C D ถูกป่ะ A B C D เป็นสมาชิกจำนวนจริงไม่มีอะไรแล้วก็ det A ไม่เท่ากับศูนย์เขากำหนดมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็เลยหา inverse กัน A inverse นี่จริงๆสูตรของฟังก์ชันเนี่ยขอยืมเมทริกซ์ไปใช้ก่อนถูกป่ะสำหรับที่พี่น้องตุยทองน้องพี่เราก็ใช้เป็นวิธีลัดเรื่องฟังก์ชันไปแล้วโอเคมาดูกันครับว่าไอ้นี่มันคืออะไรนี่ไงสลับที่พี่น้อง A กับ D สลับกันเอา D ขึ้นไปเอา A ลงมา โอเค ตุ้ยท้องน้องพี่ก็คือไอ B กับ C เดี๋ยวมันดื้อไม่สลับแล้วก็ตุ้ยท้องซัดไปทั้งหมัดหนึ่งดูมือพี่นะซัดท้องไปทั้งหมัดหนึ่งโอเคตุ้ยท้องก็ยัดเครื่องหมายลบซัดหมัดก็คือยัดเครื่องหมายลบเข้าไป ตัวนี้กลายเป็นลบ C ครับโอเค แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของอ่าฟังก์ชันก็คือจบแล้วสำหรับที่พี่น้องตุ้ยทองน้องพี่ถูกป่ะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของเมทริกซ์ก็หาร det A เข้าไปด้วย น้องจดไปเองนะสำหรับที่พี่น้องตุ้ยทองน้องพี่หาร det A โอเคสบายๆไม่มีอะไรมาดูตัวอย่างกันดีกว่า เออขั้นแรกขั้นแรกขั้นแรก เดี๋ยวเอาอีกสีนึงเขียนให้เดี๋ยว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 อยู่ไหนวะ อ่ะนี่ละกัน หา det A ก่อนครับ det A ปึ๊บ คูณลงเป็นสี่คูณขึ้นเป็นหกถูกป่ะแสดงว่า det A คือลบสองเก็บไว้ก่อน โอเค ได้เนาะได้เนาะ อ่า ต่อไปครับหา A inverse เป็นไง สลับที่พี่น้องเอาหนึ่งขึ้นไปเอาสี่ลงมา โอเค ตุ้ยท้องน้องพี่ครับยัดลบสามเข้าไป ยัดลบเข้าไปกลายเป็นลบสอง หารด้วย det A ก็คือลบสองครับนี่แหละเรียกว่าการหา inverse ใส่เลยแต่ละตัว หนึ่งหารลบสองก็คือลบหนึ่งส่วนสอง โอเคไหม ลบสามหารลบสองลบลบเจ้ากันไปเป็นบวกก็คือสามส่วนสอง โอเค ลบลบเจ้ากันไปเหลือหนึ่ง สี่หารลบสองคือลบสองได้รูปนี้จบครับก็กลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง สามส่วนสอง หนึ่งแล้วก็ลบสองนั่นเองก็ตอบ ยากไหมเฮ้ยไม่ยากสบายมากโอเคมาดูต่อ ข้อสามครับ เป็นไง หาอะไรก่อนเสมอเลยหา det ก่อนหา det เก็บไว้อ่ะพี่เบิร์ดขอเขียน det ตรงนี้แล้วกันใกล้ๆ คูณลงลบคูณขึ้นคูณลงเป็นแปด คูณขึ้นเป็นลบห้า det คูณลงลบคูณขึ้นลบลบเป็นบวกแปดบวกห้าก็คือสิบสาม เก็บไว้ โอเค det ไม่ใช่ศูนย์ก็หา inverse ได้มาสลับที่พี่น้องกัน A inverse เท่ากับ สลับที่พี่น้องสี่ขึ้นไปสองลงมาตุ้ยท้องน้องพี่ลบห้าอยู่แล้วลบลบเป็นบวกได้ห้า หนึ่งกลายเป็นลบหนึ่งนี่ หารด้วย det A คือสิบสามนี่ ก็จะได้เป็นอะไรครับสี่ส่วนสิบสาม ห้าส่วนสิบสาม ลบหนึ่งส่วนสิบสาม แล้วก็สองส่วนสิบสามนั่นเอง ก็ตอบ เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะง่ายไหมง่ายเห็นไหมถ้าเป็นสองสองนี่ยังง่ายอยู่แต่ถ้าเป็นเรื่องอ่าไปหา row operation เราก็จะซับซ้อนขึ้นอีกนิดหนึ่งโอเคต่อไป ตัวอย่างที่สี่ครับหา det A ก่อน คูณลงเป็นสิบ คูณขึ้นเป็นลบสามลบลบเป็นบวกแสดงว่า det A คือสิบสาม หา inverse ได้ไหมได้แน่นอน A เท่ากับสลับที่พี่น้องห้าขึ้นไปสองลงมา ลบลบเป็นบวกได้สามตัวนี้เป็นลบหนึ่งหารสิบสามถูกป่ะหาร det A ไม่งั้นเร็วขึ้นเนาะทุกคนได้อยู่แล้วห้าส่วนสิบสามครับ สามส่วนสิบสาม แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสิบสาม แล้วก็สองส่วนสิบสาม ก็ตอบ โอเคป่ะห้าส่วนสิบสาม สามส่วนสิบสามลบหนึ่งส่วนสิบสามแล้วก็สองส่วนสิบสามจบเรียบร้อยไปดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยข้อสอบมันออกยังไงเนาะไปดูกันป่ะ ข้อนี้เป็นข้อสอบเก่าข้อสอบ N ปีสี่สิบห้าครับบอกว่า A เป็นรูปนี้ det A เป็นเก้าโอ้ข้อนี้ใจดีนะบอก det มาให้ถูกไหมใจดีครับใจดี แสดงว่า det A เป็นเก้าหา A inverse ได้ไหมหาได้ คือไม่ติดในข้อใดอ่ะเรามาหา A inverse กันก่อน A inverse ปึ้ง สลับที่พี่น้องเอาสองขึ้นไปเอาแทนลงมา ตอนนี้ก็จะกลายเป็นแทนสามสิบ ยกกำลัง x โอเคตุ้ยทองน้องพี่ลบลบหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งตัวนี้ก็กลายเป็นอะไรครับลบคอต หกสิบ ยกกำลัง x โอเคป่ะอ่าแสดงว่าแล้วก็หารด้วย det a คือเก้า แสดงว่าตัวนี้คืออะไร a inverse ตัวนี้คืออะไรครับตัวแรกต้องเป็นสองส่วนเก้าแน่นอน ตัวนี้เป็นหนึ่งส่วนเก้า โอเค ลบก็คือลบ โอเคไหมคอตหกสิบน้องก็ต้องนึกถึงแทนหกสิบก่อนแทนหกสิบเท่าไหร่หนึ่งส่วนรูทสาม หนึ่งรูทสามถูกป่ะ มันได้มันได้รูทสามแสดงว่าคอตส่วนกลับของมันก็กลายเป็นหนึ่งส่วนรูทสามนั่นเอง หนึ่งส่วนรูทสาม แล้วก็ยกกำลัง x แล้วก็ส่วนเก้าแบบนี้โอ้ถ้าทำวิธีจริงคือแบบนี้ แล้วก็ต้องไปหาอีกถูกไหม ต่อไปแทนสามสิบครับแทนสามสิบก็คือหนึ่งส่วนรูทสามถูกปะ หนึ่งส่วนรูทสาม ยกกำลัง x แล้วก็ส่วนเก้าแบบนี้ โอเคถ้าวิธีจริงเนี่ยน้องก็ต้องไปแก้ตรงนี้ออกมาแต่เราสังเกตเห็นไหมว่าเฮ้ยมันมี choice ป่าวะมันมี choice ถูกไหมมันมี choice น้องดูดิสองส่วนเก้ากับหนึ่งส่วนเก้าอยู่ข้างบนมีข้อไหนสองส่วนเก้า หนึ่งส่วนเก้าไม่ใช่ หนึ่งส่วนเก้าไม่ใช่ ไม่ใช่ตอบข้อสี่นี่ไงสองส่วนเก้าแล้วก็หนึ่งส่วนเก้าข้างล่างช่างมันเลยเพราะว่าตัวอื่นมันไม่ใช่แล้วโอเค เพราะฉะนั้นครับข้อนี้ถ้าน้องจะไปทำวิธีจริงเนี่ยถึก วิธีจริงถึก โอเคนะให้ใช้วิธีสังเกตแล้วก็วิธีเช็ค choice ได้เลยโอเคป่ะเพราะว่าเราใช้สูตรก็คือสลับที่พี่น้องตุยทองน้องพี่แล้วตรงนี้เป็นสองเป็นหนึ่งแล้วก็ยัดเก้าเข้าไปเนี่ยมันจบตั้งนานแล้วคอร์ดไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยก็ได้โอเคมีเก้าปุ๊บอ๋อสองส่วนเก้า หนึ่งส่วนเก้าปุ๊บจบตอบข้อสี่เลยเร็วมากโอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะ เอ็น สี่หก ครับผม มาดูกัน บอกว่าให้ x เป็นจำนวนจริงบวกเราไม่รู้ขีดเส้นใต้ไว้ไม่รู้ว่าไปทำอะไร A เป็นเมทริกซ์ให้เมทริกซ์ A มานี่นี่นี่ keyword อยู่ตรงนี้ไง det นี่จำได้ไหม และเท่ากับสิบหก มีค่าคงที่อยู่กับเมทริกซ์ให้ดึงค่าคงที่ออกมา ยกกำลังด้วยจำนวนมิติถูกป่ะมันก็มิติสองคูณสองก็ยกกำลังสองครับแล้วก็ det a กำลังสองแบบนี้เท่ากับสิบหกพี่เบิร์ดขอเขียนเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยเนาะโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้อะไรตัวนี้ได้หนึ่งส่วนสี่ถูกป่ะ ยกกำลังก่อนแล้วค่อย det กับ det ก่อนแล้วค่อยยกกำลังค่าเท่ากัน จำได้เนาะโอเค เอาสี่คูณเข้าไปครับก็จะได้เป็นอะไรครับ สิบหกคูณสี่ก็คือหกสิบสี่นี่ถอดรากที่สองออกมาก็จะได้ det a ออกมาเป็น แปดกับลบแปดนั่นเอง โอเคไหมแปดกับลบแปดนั่นเองเคลียร์ไม่รู้ทำอะไรเก็บไว้ก่อน อ่าดูต่อครับดูต่อ เออทำยังไงทำยังไง เราบอกว่าตรงนี้ตัวนี้เป็นอะไร det a เนี่ยเป็นแปดกับลบแปดเราก็ลองดูเลยถ้าเราคูณลงลบคูณขึ้น ก็จะได้เป็นอะไรครับหนึ่งบวก x กำลังสอง คูณขึ้นคือหนึ่งเพราะฉะนั้น det a อ่ะมามาลุยกัน det a ก็จะได้เป็นหนึ่งบวก x กำลังสองแล้วก็ลบหนึ่งคูณลงลบคูณขึ้นถูกปะพี่เบิร์ดคิดแปดก่อนนะแปด ก็จะได้เป็นอะไรครับหน้าบวกหลังกำลังสองก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังก็คือ สองเอ็กซ์ แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือ x กำลังสองถูกปะอันนี้อันนี้คือคิดแบบพหุนามปกติได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันไม่ใช่เมทริกซ์ถูกปะมันเป็นแค่ตัวแปร x แล้วก็ลบหนึ่ง แบบนี้ ตัดตัด ก็จะได้เป็นอะไรครับ x กำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ แล้วก็ลบแปดเท่ากับศูนย์ โอเค แยกได้ก็ให้แยก ตัวนี้เป็นอะไรครับเป็นสี่กับเป็นสองตัวนี้เป็นสี่ตัวนี้เป็นสองตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบเท่ากับศูนย์เช็คเลย x กำลังสองเรียบร้อยลบแปดเรียบร้อยบวก สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ เป็น สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น x ก็จะได้เป็นอะไรครับลบสี่กับสองนั่นเอง โอเคแต่โจทย์บอกว่า x เป็นจำนวนจริงบวกแสดงว่าไอ้ตัวนี้เอาไหม ตัวนี้เอาไหมลบสี่ไม่เอา x เป็นสองไปเลย โอเค x เป็นสองไปแล้วเพราะฉะนั้นเป็นไงครับ เมทริกซ์ A จริงๆก็คือเท่าไหร่เนี่ยเมทริกซ์ A เมทริกซ์ A ก็คืออะไรครับสาม หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สามไปเลย โอเคไหม เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะ อ่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่า det เป็นลบแปดได้ไหม เออน้องดูสิว่า x มันจำนวนเป็นจำนวนอ่าจริงบวกแสดงว่ามันมันเป็นไงครับลบแปดเนี่ยเราไม่ต้องใช้ไปโดยปริยายเลยเพราะว่า จริงๆถอดรากที่สองเนี่ยมันต้องติดบวกลบถูกปะ แต่ว่า เมื่อเป็นจำนวนจริงบวกปุ๊บเนี่ยไอ้ค่าเนี่ยมันก็จะต้องมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆยังไงมันมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วคูณลงมันก็จะต้องมากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็มันลบแค่หนึ่งยังไงยังไงเดตมันไม่มีทางติดลบแสดงว่าลบแปดเราก็ไม่ต้องคิดเลยโอเคไหมโอเคป่ะ ต่อไปสุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราเซนส์ดีๆเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ไม่ต้องแก้ เห็นป่ะเราดูเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันหนึ่งเฮ้ยแสดงว่าตัวนี้มันคืออะไร x มันก็ต้องเป็นสองสิวะถ้า x เป็นสองปุ๊บตัวนี้เป็นสามก็เป็นสามก็คูณลงเป็นเก้าคูณขึ้นเป็นหนึ่งก็ลบกันเป็นแปดได้เลยโอเคเนาะมันอยู่ที่เซนส์มันอยู่ที่ประสบการณ์ทำข้อสอบด้วยแล้วกันเนาะโอเคต่อไปสุดท้ายครับตัวนี้ มาแก้ตัวนี้กัน มีทั้งแปด A inverse แล้วก็ สอง A transpose คำถามแรกคือ แจกเด็ดได้ไหม ถ้าถ้าถ้าใครบอกได้พี่เบิร์ดบอกตีได้เลยมันทำอะไรกันอยู่มันบวกกันอยู่แจกไม่ได้ถูกป่ะมันบวกกันอยู่แจกไม่ได้ถ้าคูณสิถึงแจกได้จำบล็อกรอได้เนาะโอเคครับเพราะฉะนั้นถ้าแจกไม่ได้เราก็ต้องมาหาทั้ง A inverse แล้วก็ A transpose นั่นแหละแล้วก็จับข้างในบวกกันแล้วถึงจะเด็ดนั่นเองโอเคความยุ่งยากมันมันมันมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรหาอะไรก่อน ถ้าง่ายๆก็ A transpose ก่อนง่ายๆโอเคป่ะ A transpose ก็เป็นแถวเป็นหลักเป็นหลักเป็นแถวสาม หนึ่งตรงนี้ก็กลายเป็นสาม หนึ่งตรงนี้ แล้วก็หนึ่ง สาม เฮ้ยมันเหมือนเดิมถูกป่ะเพราะว่าอะไรครับนี่สาม หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สามโอเคป่ะ ต่อไป สอง A transpose ครับก็เอาสองคูณเข้าไป ก็กลายเป็นหก สอง สองแล้วก็หก โอเคไหม ต่อไปหา A inverse ครับ A inverse A inverse แล้วก็สลับที่พี่น้อง สลับกัน สามเหมือนเดิม ตุ้ยท้องน้องพี่ก็คือยัดลบเข้าไป หารด้วย det A ก็คือเท่าไหร่เนี่ย ก็คือแปดถูกปะ ได้แบบนี้ โอเค แต่โจทย์ไม่ได้ต้องการ A inverse โจทย์ต้องการ แปด A inverse นี่ แปด A inverse คูณปุ๊บแปดหายไปก็เลยเหลือแค่ สามลบหนึ่งลบหนึ่ง สามนั่นเอง โอเค อ่ะพี่เบิร์ดโยงมาข้างข้างข้างซ้ายตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นครับ แปด A inverse เดี๋ยวตีกล่องให้มันก่อน เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราก็จะได้ แปด A inverse บวก สอง A transpose เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย แปด A inverse สอง A transpose หกบวกสามก็คือเก้า โอเค สองบวกลบหนึ่งก็คือหนึ่ง สองบวกลบหนึ่งก็คือหนึ่ง หกบวกสามคือเก้า โอเค จะหาเดตอ่ะหาเดตเลยก็คูณลงคือเก้า เก้า แปดสิบเอ็ด คูณขึ้นคือหนึ่ง ลบกันก็จะคือแปดสิบนั่นเอง ก็จบ เห็นป่ะไม่ยากแต่ว่ายาว แปดสิบตอบข้อสามครับผม ที่ยาวเนี่ยถ้าเราสังเกตปุ๊บเนี้ยตรงเนี้ยมันจะไวมากและเราก็แทบจะไม่ต้องคิดเรามาคิดแค่ตรงนี้แล้วก็จบแล้วตอบแล้วนั่นเองโอเคไหมอ่ะสบายสบายอ่ะไปลุยแนวข้อสอบกันต่อครับเออไม่ใช่แนวข้อสอบสิเป็นข้อสอบเก่ากันต่อครับผมอ่ะลุยกันเลย ข้อถัดไปเป็นข้อสอบ เอ็น ปี สี่สิบหกครับ บอกว่า A B เนี่ยเป็นเมทริกซ์ซึ่ง A เป็นแบบนี้ A เล็กเป็นจำนวนจริงบวก ไอ้ตรงนี้น้องเป็นจำนวนจริงบวก บี เอ เท่ากับ A inverse แล้วก็ det ไอ้ตรงนี้เป็นศูนย์แล้ว A มีค่าเท่าไหร่ค่อยๆทำครับเออ keyword มันอยู่ตรงไหน เนี่ย เราไม่รู้อะไรเลยถูกป่ะแต่เรารู้ว่าไอ้ตัวนี้ครับ บี เอ เท่ากับ A inverse แบบนี้แล้วก็ไอ้ก้อนนี้เป็นศูนย์ เออทำยังไงก็ต้องค่อยๆแกะอ่ะค่อยๆแกะน้องดูครับตรงนี้ครับ บี เอ เท่ากับ A inverse เมทริกซ์เนี่ยบอกไปแล้วว่ามีอะไรครับมีบวกมีลบมีคูณหารมีไหมไม่มีแสดงว่าเราจะย้าย A ไปหารไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเอาตัวตรงข้ามเข้าไปคูณครับก็คือคูณด้วย A inverse คูณด้วย A inverse โอเคป่ะ ตรงข้ามคูณกันจะได้ตัวนี้จะได้เป็น I จะได้เป็น I อ่ะมันก็จะเป็น B คูณกับ I ตัวนี้ A inverse คูณ A inverse ก็เป็น A inverse แล้วก็กำลังสอง โอเค B คูณ I ก็ต้องได้ B โอเคไหมตัวนี้ก็คือ A inverse กำลังสองไว้ก่อน อ่าไม่รู้ทำอะไรเก็บไว้ โอเคไหมเก็บไว้ก่อน เออทีนี้ทำไงครับ เรารู้ว่าอะไร สี่ บี ลบ i เนี่ยมันแจกเด็ดไม่ได้เราก็ต้องไปหา สี่ บี ออกมาถูกไหมแต่แต่ว่าจะไปหา สี่ บี ได้น้องต้องหา b ให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นยังไงยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องหา a inverse นั่นแหละอ่ามาหา a inverse กันครับ a inverse ดูนะอ่ะพี่เบิร์ตเอามาเขียนตรงนี้ก็ได้ครับ a inverse สลับที่พี่น้อง ก็กลายเป็น a ตัวนี้ก็กลายเป็นศูนย์ตุ้ยท้องน้องพี่ตัวนี้เป็นสองตัวนี้เป็นลบหนึ่ง หารด้วย det a อ่า det a คือเท่าไหร่ det a คือเท่าไหร่ det a คือเท่าไหร่อ้าวเราก็หา det a คือคูณลงลบคูณขึ้น คูณลงเป็นศูนย์ถูกป่ะ คูณขึ้นเป็นลบสองเพราะฉะนั้นแล้ว det a ก็จะเป็นศูนย์ลบกับลบสองก็เป็นสองนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือหารสองครับ โอเค ได้เนาะได้เนาะ เราก็จะได้ a inverse ออกมาแล้ว ก็เป็น a ส่วนสอง สองหารสองก็คือหนึ่ง ตอนนี้ก็กลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ศูนย์ตัวนี้คือ a inverse โอเคไหมหา a inverse กำลังสองครับ a inverse กำลังสอง กำลังสองตัวนี้ เท่ากับ ประกบคู่รวมล่างเลย a ส่วนสอง หนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสองแล้วก็ศูนย์ a ส่วนสอง หนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสองแล้วก็ศูนย์ โอเค ปึ้งปึ้งก็จะได้เป็นอะไรครับ a ส่วนสองกำลังสอง ถูกป่ะแล้วก็ ลบหนึ่งส่วนสองโอ้เป็นไงยาวไหม a ส่วนสองกำลังสอง a ส่วนสองเนี่ยทั้งหมดกำลังสองก็กลายเป็น a กำลังสองส่วนสี่ได้เลยโอเคนะพี่เบิร์ดขอย่อหน่อยละกันไม่งั้นเยอะไม่งั้นมันเยอะ แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสอง โอเคตัวหลังเป็น a ส่วนสองแล้วก็ศูนย์ถูกป่ะ a ส่วนสอง ข้างล่างครับแถวที่สองเป็นลบ a ส่วนสี่แล้วก็ศูนย์ โอเค หลักที่สองครับเป็นลบหนึ่งส่วนสองแล้วก็ศูนย์ก็คือลบหนึ่งส่วนสอง ได้แล้วโอ้โหอย่างยาว ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือ b ได้เลยถูกป่ะตรงนี้คือ b อ่าเอาสีนี้ดีกว่าตัวนี้ก็คือเท่ากับ b แล้ว อืมต่อมา เราจะหา สี่ บี ครับ สี่ บี แล้วก็เอาสี่เข้าไปคูณ สี่ บี เอาสี่เข้าไปคูณปุ๊บเป็นยังไงเอาสี่กระจายเข้าไปเลยเป็นอะไรเนี่ย a กำลังสองส่วนสี่ก็เลยเหลือแค่ a กำลังสองถูกปะ อ่าเดี๋ยวเอา อันนี้เขียนดีกว่า เหลือแค่ a กำลังสอง ลบหนึ่งส่วนสองคูณสี่ก็เหลือลบสองออกมาแล้วตัวแรกเอาสี่เข้าไปคูณครับก็เป็น สอง เอ เอาสี่เข้าไปคูณครับก็เจ้ากันก็เลยเหลือลบ สี่ เอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาสี่เข้าไปคูณสี่มันเจ้ากันก็บอกอยู่สี่เจ้ากันก็คือเหลือลบ a แม่ไอ้นี่ เอาสี่เอาสี่เข้าไปคูณก็คืออะไรเหลือลบสองนั่นเอง นี่ได้ตรงนี้มา โอเคป่ะต่อไปต่อไป i อ่ะ i คืออะไร สองคูณสองก็คือเอกลักษณ์ก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอเค สี่ บี ลบ i สี่ บี ลบ i จับลบกันครับก็ a กำลังสองลบสองแล้วก็ลบอีกหนึ่งก็คือ a กำลังสองลบสามนั่นเอง ต่อไปตรงนี้ก็คือ สอง เอ ตรงนี้คือลบ a ตรงนี้ก็คือลบสองลบอีกหนึ่งก็คือลบสาม เรียบร้อย เราจะหาเดตเป็นศูนย์แล้วแก้ a ออกมาเอาเดตก็คือคูณลงลบคูณขึ้นเอาคูณลง เป็นเท่าไหร่เอาลบสามกระจายเข้าไปเป็นลบ สาม เอ กำลังสองแล้วก็บวกเก้าถูกปะคูณขึ้นเป็นลบ สอง เอ กำลังสอง โอเคไหม เดตเป็นศูนย์อ่ะคูณลงลบคูณขึ้นก่อนนะลบ สาม เอ กำลังสองอ่ะพี่เบิร์ดเขียนก็ได้ลบ สาม เอ กำลังสองแล้วก็บวกเก้า ลบคูณขึ้นลบลบเป็นบวกคือบวก สอง เอ กำลังสอง ถูกปะเท่ากับศูนย์ แบบนี้ ตัวนี้บวกกันก็จะได้ลบ a กำลังสองย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ a กำลังสองเท่ากับเก้า a ก็จะได้เท่ากับสามกับลบสาม โอเคแต่โจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่า นี่ไงที่ทำมาตั้งแต่แรก a เป็นจำนวนจริงบวกแสดงว่าลบสามไม่เอาเพราะฉะนั้นก็ตอบสามเพราะฉะนั้น a เท่ากับสาม จบครับ สามเราก็เลยตอบข้อ สามนั่นเองเป็นไงสามก็เลยตอบข้อสามซะเลย โอเคป่ะโอ้ ยาวมากไม่ยากแต่ยาวนั่นเองโอเคป่ะไม่ยากแต่ยาวค่อยๆทำใครทำไม่ทันตรงไหนก็พอสดูได้เนาะโอเคสบายๆเนาะสบายๆฝึกเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวชำนาญเองโอเคไหมอ่ะ ข้อต่อไปแพทตุลาห้าห้าพี่เบิร์ดเคยเอาข้อนี้ไปทำให้ดูรอบนึงแล้วน้องก็กลับไปทำอีกรอบนึงไม่ยากถูกป่ะ ตรงนี้น้องหา x ออกมาถูกไหม เมื่อได้ x แล้วตรงนี้ก็แจกเข้าไปมันคูณกันถูกป่ะได้สองตัว แล้วก็หา x กับ x transpose ว่ากันไปเนาะบอกคำตอบให้เป็นการบ้าน การบ้าน นี่มีการบ้านด้วยเพราะว่าทำให้ดูไปแล้วไงอ่าตอบ สามเก้าหก ตอบ โอเค ไม่ยากเนาะไม่ยากตอบสามเก้าหกนั่นเองน้องย้อนหรือพลิกไปดู อ่ากี่แพทไม่รู้น้องลองหาดูข้อนี้แพทตุลาห้าสามพี่เบิร์ดทำให้ดูไปแล้วอ่าก่อนที่จะมาเข้าเรื่องเด็ดนั่นเองโอเคเนาะสบายๆอ่ะ Magic Math คณิตศาสตร์คีรัตขั้นเทพครับผมเรื่องถัดไปจะเป็นเรื่องของการ row operation เรื่องนั้นบอกเลยว่าต้องค่อยๆทำความเข้าใจจะเป็นเรื่องที่หินที่สุดในเรื่องของเมทริกซ์แล้วโอเคครับไปลุยกันต่อครับผมโอเคลุยเลย
จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องอ่าพี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ